ญี่ปุ่นเตรียมขึ้นค่าธรรมเนียมวีซ่าสำหรับชาวต่างชาติที่พำนักในญี่ปุ่นเพื่อให้สอดคล้องกับประเทศตะวันตก ญี่ปุ่นมีแผนจะปรับขึ้นค่าธรรมเนียมการออกวีซ่าสำหรับชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในประเทศจำนวนมากในปีงบประมาณหน้า และจะนำรายได้ที่เพิ่มขึ้นมาใช้เพื่อเสริมสร้างนโยบายที่สนับสนุนความหลากหลายทางวัฒนธรรม การปรับขึ้นค่าธรรมเนียมใหม่นี้เกิดขึ้นท่ามกลางจำนวนชาวต่างชาติที่พักอาศัยในญี่ปุ่นเพิ่มสูงขึ้น โดยค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนสถานะวีซ่าหรือการออกวีซ่าใหม่ที่มีอายุ หนึ่ง ปีหรือนานกว่านั้น จะถูกปรับเพิ่มขึ้นสูงสุดถึงประมาณ สี่หมื่น เยนต่อครั้ง หรือประมาณ แปดพันสองร้อยห้าสิบ บาท จากปัจจุบันที่ หกพัน เยน หรือราว หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ บาท ส่วนวีซ่าพำนักถาวรอาจถูกเพิ่มขึ้นเป็นกว่า หนึ่งแสน เยน หรือมากกว่า สองหมื่นหกร้อย บาท จากเดิม หนึ่งหมื่น เยน หรือราว สองพันหกสิบ บาท คาดว่าค่าธรรมเนียมใหม่จะสอดคล้องกับอัตราวีซ่าของประเทศตะวันตก โดยรัฐบาลมีแนวโน้มที่จะยื่นร่างกฎหมายในการประชุมสภาสมัยสามัญปีหน้า เพื่อแก้ไขกฎหมายควบคุมคนเข้าเมือง เนื่องจากกฎหมายปัจจุบันกำหนดเพดานค่าธรรมเนียมไว้ที่ หนึ่งหมื่น เยน ก่อนหน้านี้ซานาเอะทาคาอิจิ นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น ได้สั่งให้ขึ้นค่าธรรมเนียมวีซ่าให้เทียบเท่ากับประเทศอื่นๆ ในการประชุมระดับรัฐมนตรีว่าด้วยนโยบายเกี่ยวกับชาวต่างชาติเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา และก่อนหน้านี้สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็เคยปรับขึ้นค่าธรรมเนียมการออกวีซ่าแล้วเมื่อเดือนเมษายน เนื่องจากภาวะเงินเฟ้อ โดยเพิ่มจาก สี่พัน เยน เป็น หกพัน เยน สำหรับการต่ออายุหรือการเปลี่ยนสถานะ และจาก แปดพัน เยน เป็น หนึ่งหมื่น เยน สำหรับการพำนักถาวร จากข้อมูลของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองระบุว่าจำนวนชาวต่างชาติที่พำนักในญี่ปุ่นณสิ้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่กว่า สามล้านเก้าแสนห้าหมื่นหกพัน คน ส่วนความตึงเครียดระหว่างญี่ปุ่นจีนไต้หวันยังคงไม่จบลงง่ายๆ เพราะว่าชาวไต้หวันต่างออกมาวิพากษ์วิจารณ์คำพูดของซานาเอะทาคาอิจิ ผู้คนที่ไต้หวันกล่าวว่าถ้อยแถลงเหล่านั้นของซานาเอะทาคาอิจินายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นมีเป้าหมายเพื่อฟื้นฟูลัทธิทหารของญี่ปุ่น ซึ่งเป็นการยั่วยุที่อันตรายที่อาจผลักไต้หวันเข้าสู่สงคราม หลานป๋อโจนักเขียนชื่อดังในไต้หวันกล่าวว่าถ้อยแถลงดังกล่าวเผยให้เห็นแนวโน้มการฟื้นฟูลัทธิทหารของญี่ปุ่น คำพูดในลักษณะนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ ญี่ปุ่นมีประวัติที่มักหลีกเลี่ยงการวิจารณ์ตัวเองเกี่ยวกับอดีตเชิงทหารนิยม ซึ่งตอนนี้ทาคาอิจิก็คาดหวังจะใช้ประเด็นไต้หวันเป็นเครื่องมือฟื้นฟูลัทธิทหารญี่ปุ่น เงาของลัทธิทหารญี่ปุ่นก็ยังคงวนเวียนอยู่ ขณะที่ไช่เสวียน อดีตพิธีกรโทรทัศน์ซึ่งปัจจุบันเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์กล่าวว่าญี่ปุ่นไม่มีสิทธิ์ใดๆที่จะเข้ามาแทรกแซงประเด็นไต้หวัน ผู้คนในไต้หวันรู้สึกงงมากกับคำพูดของทาคาอิจิ ทำไมญี่ปุ่นถึงคิดว่ามีสิทธิออกความเห็นในเรื่องระหว่างสองฝั่งช่องแคบ ไต้หวันไม่ใช่อาณานิคมของญี่ปุ่น แล้วใครให้ทาคาอิจิมาแทรกแซง ซึ่งเธอทำเหมือนมีอำนาจเหนือกว่าไต้หวัน และที่น่ากังวลยิ่งกว่านั้นก็คือวาทกรรมในลักษณะนี้ยั่วยุอย่างอันตรายและอาจผลักให้ไต้หวันเข้าสู่สงคราม ซึ่งนี่เป็นสิ่งสุดท้ายที่ชาวไต้หวันต้องการสาเหตุของสถานการณ์ที่ตึงเครียดเริ่มจากเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาทาคาอิจิกล่าวว่าการใช้กำลังกับไต้หวันของจีนแผ่นดินใหญ่อาจถือเป็นสถานการณ์ที่คุกคามการอยู่รอดของญี่ปุ่น และปฏิเสธที่จะถอนคำกล่าวที่สื่อถึงความเป็นไปได้ของการแทรกแซงทางทหารในช่องแคบไต้หวัน ทาคาอิจิเป็นนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นคนแรกนับตั้งแต่การประกาศยอมจำนนโดยไม่มีเงื่อนไขของญี่ปุ่นในสงครามโลกครั้งที่สองเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ที่ออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการว่ากองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นอาจใช้สิทธิในการป้องกันตนเองโดยรวมหากจีนแผ่นดินใหญ่ใช้กำลังทหารกับไต้หวันซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนจีนที่ไม่อาจแบ่งแยกได้ ส่วนประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อของไต้หวันสวนกระแสด้วยการแสดงสนับสนุนญี่ปุ่นเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยการโพสต์ภาพรับประทานซูชิที่มาจากญี่ปุ่นเป็นมื้อกลางวันหลังจากที่จีนระบุว่าจะห้ามการนำเข้าอาหารทะเลจากญี่ปุ่นทั้งหมด จากภาพซูชิที่ไล่ชิงเต๋อรับประทานเป็นซูชิปลาหางเหลืองจากเมืองคาโกชิมะและหอยเชลล์จากฮอกไกโดเป็นมื้อกลางวันรัฐบาลไต้หวันซึ่งปฏิเสธการอ้างสิทธิอธิปไตยของจีนก็ถูกห้ามส่งออกอาหารจากจีนในลักษณะเดียวกันในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมารวมถึงสับปะรดและปลาของไต้หวันด้วย ขณะที่ญี่ปุ่นและไต้หวันมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดแม้จะไม่เป็นทางการและมีความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมและธุรกิจที่ลึกซึ้งที่ญี่ปุ่นปกครองไต้หวันตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า จนกระทั่งสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า